สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำไซยาไนด์พบในอาหารอะไรบ้างนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับไซยาไนด์เป็นสารเคมีที่เป็นพิษต่อร่างกายมากเลยนะครับ เมื่อเราได้รับไซยาไนด์เข้าไปแล้วจะทำให้เซลล์ในร่างกายของเราไม่สามารถที่จะนำออกซิเจนไปใช้ได้ครับ ส่งผลทำให้ร่างกายขาดพลังงาน แล้วก็ทำให้หัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับ หลายคนก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าไอ้ตัวไซยาไนด์เนี่ยมันสามารถพบในอาหารอะไรได้บ้าง จะได้หลีกเลี่ยงแล้วก็ระวังนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาบอกนะครับว่าเอ๊ะมันมีอาหารอะไรบ้างนะครับที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยงและต้องระวังมากๆ เพราะว่าถ้าเรารับประทานเข้าไปมากๆแล้ว อาจจะทำให้ร่างกายของเราได้รับไซยาไนด์ที่มากจนเกินไป แล้วก็เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 หน่อไม้ดิบครับ หน่อไม้เป็นพืชผักชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมในคนไทยนะครับนำมาประกอบอาหารหลากหลายเมนูเลยครับ ต้องบอกครับว่าการรับประทานหน่อไม้ไม่ควรรับประทานหน่อไม้ดิบนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวหน่อไม้ดิบเนี่ยจะมีไซยาไนด์อยู่ครับ เมื่อเรารับประทานเข้าไปมากๆแล้วเนี่ยร่างกายก็จะได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปมากๆเข้า ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าจะรับประทานหน่อไม้เนี่ยนะครับควรปรุงให้สุกนะครับ ไม่ควรรับประทานเป็นหน่อไม้ดิบ ก็จะเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้ร่างกายได้รับสารไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกายครับ ข้อที่ 2 มันสำปะหลังดิบนะครับ มันสำปะหลังดิบเนี่ยนะครับก็เป็นอีกพืชผักหนึ่งที่สามารถพบไซยาไนด์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหัวรากหรือว่าใบของมันสำปะหลังดิบเนี่ยนะครับอันนี้ไม่แนะนำให้รับประทานเลยครับถ้าจะรับประทานมันสำปะหลังควรปรุงให้สุกนะครับแนะนำเลยอันนี้เน้นเลยนะครับว่าควรปรุงให้สุกเพื่อเป็นการป้องกันเลยครับไม่ให้ร่างกายได้รับไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกายครับหลายคนพิมพ์คำถามเข้ามานะครับว่าไอตัวผงชูรสที่ทำมาจากมันสำปะหลังเนี่ยสามารถรับประทานได้หรือเปล่าจะมีไซยาไนด์หรือเปล่านะครับต้องบอกว่าผงชูรสเนี่ยนะครับเขาผ่านกระบวนการต่างๆมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสุกแน่นอนนะครับไม่มีสารไซยาไนด์ดังนั้นรับประทานได้ตามปกติครับข้อที่ 3 ถั่วอัลมอนด์นะครับหลายคนตกใจนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยชื่นชอบในการรับประทานอัลมอนด์มากๆเลยแล้วก็กลัวว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยจะได้รับสารไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกายหรือเปล่าต้องบอกว่าอัลมอนด์เนี่ยมีหลายชนิดนะครับอัลมอนด์ชนิดที่มีพิษนะครับหรือว่ามีไซยาไนด์อยู่นั่นก็คือ bitter almond ครับหรือพูดง่ายๆก็คืออัลมอนด์ขมนั่นเองอันนี้มีพิษครับแต่ที่วางในท้องตลาดนะครับที่เรารับประทานกันเนี่ยนะครับอันนี้ไม่อันตรายเป็นถั่วอัลมอนด์แบบ sweet almond หรือว่าเป็นอัลมอนด์หวานนั่นเองสามารถรับประทานได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับหลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยครับดังนั้นจะมาตอบในคลิปนี้นะครับว่าสามารถที่จะรับประทานถั่วอัลมอนด์ที่วางขายตามท้องตลาดได้ตามปกติไม่ต้องกังวลครับข้อที่ 4 เม็ดของผลไม้บางชนิดนะครับเม็ดของผลไม้บางชนิดเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วอาจทำให้ร่างกายของเราได้รับไซยาไนด์ได้ครับ เช่นพวกแอปเปิล แอปริคอตลูกพลัมพีชนะครับผลไม้เหล่านี้เนี่ยไอตัวเม็ดของมันเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วจะได้รับสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะมิกดาลินครับไอตัวอะมิกดาลินเนี่ยนะครับเมื่อย่อยแล้วจะกลายเป็นไซยาไนด์แล้วก็ร่างกายก็จะดูดซึมเข้าไป อันนี้เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าจะรับประทานผลไม้เหล่านี้ต้องระมัดระวังนะครับไม่ควรรับประทานเม็ดเข้าไปครับสรุปนะครับไซยาไนด์สามารถพบในอาหารอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวหมอหมีจะบอกเอาไว้อีกครั้งหนึ่งครับอันที่1ครับนั่นก็คือหน่อไม้ดิบครับข้อที่2นะครับมันสำปะหลังดิบครับข้อที่3ครับเมล็ดอัลมอนด์ซึ่งเป็นประเภทแบบ bitter almond นะครับหรือว่าอัลมอนด์ขมครับและข้อที่4นะครับเม็ดของผลไม้บางชนิดคือแอปเปิลแอปริคอตลูกพลัมแล้วก็พีชนะครับสี่อาหารนี้นะครับแนะนำว่าให้พยายามระมัดระวังเลยครับไม่ควรรับประทานมากๆนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ร่างกายได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปแล้วก็เกิดผลเสียต่อร่างกายของเราได้นอกจากอาหารเหล่านี้แล้วนะครับมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถพบไซยาไนด์ได้นั่นก็คือบุหรี่นั่นเองครับใครที่กำลังสูบบุหรี่อยู่นะครับแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงหรือว่าหยุดเลยครับเพราะว่าถ้าสูบเข้าไปมากๆแล้วเนี่ยร่างกายจะได้รับไซยาไนด์เนี่ยสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เกิดผลเสียต่อร่างกายนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมี Line Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย